สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ่นมุก มาพบเพื่อนๆนะคะ เอาบอนสี ตัวใหม่นะคะ มาให้เพื่อนๆดู บอนสีตัวนี้มาในนามวังทองนะคะนี่ วังทองนะคะ วังทอง ใบของน้องนะคะไม่แดง ได้มาในนามวังทองนะคะ กระดูกเพื่อนๆเห็นกระดูกเขาไหม กระดูกดำนะคะ หู ยาวชิด ตามตำราของวังทองนี่นะคะ หูยาวชิดนี่ หูยาวชิด นี่ ตรงนี้ วังทองนะคะก้านใบเป็นสีดำนี่นะคะ เส้นนี้สีน้ำตาลนี่ เส้นนะคะ เส้นเขาจะเป็นสีน้ำตาลที่จริงใบเขาจะแดง แต่ของปิ่นไม่แดง ของปิ่นมุกไม่แดงนะคะ แถมมากัดสีแบบนี้ด้วย ไม่รู้ว่า เป็นวังทอง จะป้ายหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ แต่เลี้ยงเข้ามาสักพักละ เขาก็ไม่แดงเขากลายเป็นสีนี้ แต่เป็นวังทองนะคะ เพื่อนๆอย่าบอกไม่ใช่วังทองนะคะ เพราะว่า ปิ่นมุกได้มาจากสวนที่ มีชื่อเสียงพอสมควรนะคะ ได้มาในนามวังทอง ซึ่งลักษณะอะไรของเขาก็เหมือนหมด แต่ว่าของปิ่นมุกนี่แค่พื้นไม่แดงเต็มใบแค่นั้นเอง แดดก็โดนนะคะ ถามว่าแดดโดนไหมแดดก็โดนนะ นี่ สีเขาคือสวยมาก นี่นะคะ สวย นี่ ที่จริงพื้นใบอันเนี้ยเขาจะเป็นสีแดงหมดนะคะ พื้นใบจะเป็นสีแดงหมด ของปิ่นมุกไม่เป็นนะคะ แต่เข้าตำราวังทองหมดนะคะ เราต้องดูเขาไปเรื่อยๆนะคะว่า เขาจะป้ายแบบนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแดงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาจะแดงทั้งใบหรือว่าเขาจะมีป้ายเปรอะแบบนี้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มารับชมนะคะช่องปิ่นมุกนะคะ เมล็ดของปิ่นมุกนะคะเมล็ดต่อไปจะเป็นเมล็ดของนายจันหนวดเขี้ยวนะคะผสมตัวอื่น หลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะมีผสม หยาดฝนผู้ใหญ่โชติด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ